อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์สวัสดีค่ะนักเรียนอ่านะคะ วันนี้นะคะมาพบกับคุณครูนะคะ วันนี้วันอะไรเอ่ยมีใครรู้บ้างอ่าวันนี้วัน พุธนั่นเองนะคะอ่าวันพุธสีอะไรเอ่ยสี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 เขียวนะคะอ่านะคะวันนี้นะคะอาทิตย์นี้คุณครูยังไม่ได้ส่งคลิปให้นักเรียนอีกใช่ไหมคะแต่ไม่เป็นไรเดี๋ยววันนี้นะคะเป็นคลิปแรกของสัปดาห์นี้แต่เราจะมาเริ่ม อ่าเราจะมาเริ่มทำกิจกรรมประดิษฐ์กันนะคะอ่ะซึ่งวันนี้นะคะเราจะทำกิจกรรมประดิษฐ์ที่คุณครูแจกให้นักเรียนเมื่อวานนะคะอ่ามาดูกันว่ามีอุปกรณ์อะไรบ้างนะคะในถุงนี้นะคะอย่างแรกเลยหลักๆอันนี้ อันนี้คืออะไรเอ่ยอ่าไม้ไอติมใช่ไหมคะอ่าไม้ไอติมอ่ามีอะไรอีกคะ อ่ามีลูกปัดดอกไม้เอาไว้ตกแต่ง นะคะแล้วก็มี เชือกนะคะอ่าของบางคนเนี่ยคุณครูก็ปริ้นรูปให้แล้วบางคนก็ไม่มีรูปนะคะคนที่ไม่มีรูปก็ไม่เป็นไรนะคะเรามาทำกรอบรูปก่อนนะคะอ่าซึ่งในวันนี้นะคะคุณครูจะมาสอนนักเรียนเราจะมาประดิษฐ์กรอบรูปกันนะคะอ่ะ เรามาเริ่มขั้นตอนแรกเลยนะคะเรามาเริ่มทำไปพร้อมๆกันเลย นะคะ อ่านะคะอันนี้คืออุปกรณ์ทั้งหมดของเราอ่าแล้วก็ที่ขาดไม่ได้ก็คือกาวอ่านะคะทุกคนมีกาวนะคะเพราะว่าคุณครูแจกไปแล้วนะคะอ่ะขั้นตอนแรกนะคะเราจะมา ติดไม้ไอติมก่อนนะคะอ่าเราจะทำกรอบรูปเป็นรูปสี่เหลี่ยมนะคะอ่ะ นะคะอันดับแรกเราจะใช้กาวติดก่อนนะคะ อ่าเราจะติดแบบนี้ก่อน อ่าเดี๋ยวให้นักเรียนดูไปทีละขั้นตอนนะคะ อ่าเราจะวางไม้ซ้ายขวา อันนี้อยู่ข้างบน นะคะเอาแบบนี้ก่อนนะ นี่ เดี๋ยวเราจะติดแบบนี้ก่อนนะคะ นี่นะคะ ให้นักเรียนติดไป ทีละส่วนนะคะ เราติดส่วนนี้ก่อน อ่า เวลาทากาวทาเยอะๆไปเลยก็ได้นะคะ อ่า ติดวาง ให้มันแห้งก่อนนะคะ อ่า ฝั่งนี้ด้วย
ผู้ปกครองสามารถช่วยนักเรียนได้นะคะ อ่า นี่ ติดไปเลย ต้องใจเย็นๆ คอยให้มันแห้งก่อนนะคะ อ่า แล้วก็ส่วนข้างล่างตรงนี้นะคะ
อ่า เราก็ทาที่ไม้อันนี้ ไม่ติดข้างบนนะคะ เราจะติดข้างล่าง อ่า อันบนนี้จะอยู่บนไม้ ส่วนอันข้างล่างก็จะอยู่ข้างล่างไม้แบบนี้นะคะ อ่า โอเค เสร็จทีนี้ เราได้สี่ทิศแล้ว อ่า ตอนนี้เราก็คอย คอยให้ กาวแห้งก่อนนะคะ อ่า รอให้กาวแห้ง ระหว่างเรารอกาวแห้งเนี่ย อ่า จะมีให้เราติดข้างหลังตรงนี้อีกสองอันนะคะ จะมี ตรงนี้สองอัน อันนี้ติดบนไม้เลยนะคะ เมื่อกี้เราติดข้างล่างไม้ อันนี้ อันนี้ข้างบน อันนี้ก็ข้างบนนะคะ ให้นักเรียนทากาว
ตรงนี้นะคะเตรียมติดลงไปเลย แล้วก็อีกอันหนึ่งนะคะ
เสร็จทีนี้อีกชิ้น ชิ้นสุดท้ายเนี่ย เดี๋ยวเราจะมาติดแบบนี้ อ่า แต่เราต้องรอให้กาวแห้งก่อนนะคะ ให้มันติดดีก่อน เดี๋ยวเราค่อยมาติดข้างล่างนะคะ อ่า ของนักเรียนแห้งหรือยังเอ่ย อ่า เดี๋ยวรอให้แห้งก่อนนะคะ อ่า นะคะ ระหว่างเรารอกาวแห้ง ระหว่างเรารอกาว อ่า ตอนนี้กาวเริ่มแห้งแล้วนะคะ อ่า เริ่มติดดีแล้ว เสร็จทีนี้ให้นักเรียนเนี่ย เอาเชือกนะคะ เอาเชือกมาติดตรงนี้ก่อนเลย ข้างบนตรงนี้ นี่นะคะ ตรงนี้ อ่า นะคะ ทากาวเลย ทากาว
เอาที่บนนี้นะคะ นี่ให้เตรียมทากาวตรงนี้ อ่าเสร็จทีนี้ก็เอาเชือกนะคะมาติดเลย อืมติดทั้งซ้ายแล้วก็ขวา อ่าแล้วก็ปล่อยให้มันแห้งไปนะคะ อ่ะทากาวเชือกเสร็จแล้วแล้วก็คราวนี้เมื่อกี้คุณครูมีข้างล่างด้วยใช่ไหมคะอ่าให้นักเรียนเนี่ย เอาชิ้นสุดท้ายนะคะทากาวแล้วก็มาติดข้างล่างตรงนี้นะคะ อ่ะ ตอนนี้ติดไปเลยข้างล่างตรงนี้นะคะอ่าอันนี้คือนักเรียนต้องจับนะจับจนกว่ากาวจะแห้งอะค่ะอ่านักเรียนต้องจับเอาไว้หรือไม่จับก็เนี่ยหาอะไรมาพิงข้างล่างแบบนี้ อ่ะ ตอนนี้ก็รอให้ข้างล่างแห้งก่อนนะคะแล้วก็สุดท้ายเราจะมาตกแต่งหน้ากรอบรูปกันนะคะอันนี้เราก็ตอนนี้ก็รอรอให้ข้างล่างติดดีนะคะเดี๋ยวเราจะมาตกแต่งหน้ากรอบรูปกันนะคะ
อ่านะคะ พอกาวแห้งแล้ว อ่า พอกาวแห้งแล้วเราก็จะได้แบบนี้ นี่ นะคะ เสร็จทีนี้คุณครูมี อ่า พวกลูกปัดให้นักเรียนตกแต่งใช่ไหมคะ คราวนี้นักเรียนติดเลยข้างหน้านี้นักเรียนอยากติดแบบไหนติดได้ตามใจชอบเลยนะคะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาติดกันเลย
นักเรียนติดตกแต่งให้หมดเลยนะคะลูกปัดที่คุณครูให้นักเรียนไม่ต้องเก็บไว้ติดให้หมดเลยสวยๆ อ่ะเสร็จทีนี้
เราก็จะได้กรอบรูปน่ารักน่ารักแบบนี้นะคะ อ่า ใครที่มีรูปนะคะ ให้นักเรียนเนี่ยนำรูปมาใส่ได้เลยนะคะ อ่ะ สมมติว่าอันนี้คือรูปของคุณครูนะคะ อ่า ก็เอามาสอดใส่ได้เลย อ่า โดยการใส่จากข้างหลังแบบนี้มาข้างหน้า อ่ะโอเค อ่ะใส่จากข้างหลังแบบนี้มาข้างหน้าแล้วก็สอดเข้าไปข้างหลังเหมือนเดิม อ่ะใส่แล้วก็จะได้แบบนี้นะคะ อ่าเป็นยังไงกันบ้างเอ่ยนะคะ ยากไหมเอ่ย ไม่ยากนะคะอ่าใครที่ทำเสร็จแล้วนะคะ อย่าลืมถ่ายรูปส่งมาให้คุณครูดูผลงานของนักเรียนด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ